นี่ค่ะ สวัสดีนะคะ ลุงพลก็มาทำความสะอาดนะคะ
ทำความสะอาดให้
หญ้าดอกเรือมันแห้งแล้วก็
จะไปหว่าน
นะคะ
รอบๆสระ
ยิ้มหน่อยสิคะอารมณ์ดีแน่ นี่ค่ะ ลุงพลไม่ได้คิดอะไรนะคะ ยิ้มแล้วค่ะ
ให้ ลุงพล
แกก็อารมณ์ดีนะคะ แจ่มใสดีค่ะ
วันที่3
อารมณ์ดีเหมือนเดิมน่ารักเสมอเด้อค่ะเด้อหล่อ
น่ารักเสมอเลย
หล่อด้วยยิ้มแล้วก็หล่อเนาะ
รออีก
เห็นรอยยิ้ม
ลุงหันหน้า
เห็นไหมคะวันนี้กลับค่ำ
มีแหงนะคะทุกคน
หันมาอีกค่ะนิดนึง
เชิญ
เรอยยิ้มที่
โอ้โห
ใครก็รัก
FC ก็จะได้เจอแล้วเนาะ
เออ
ว่าลุงพลยังมีความสุขเหมือนเดิม
ระวังมันหล่นทับหัวด้วยนะ
ลมพับหัวเด้อ
ขวัญใจแม่ค้าเราขวัญใจ
เรา
ลมทับก็ไม่เป็นไรค่ะขอให้ได้อยู่แถวนี้เนาะ
แม่ค้าเรา นักรำด้วย
ลุงมาเก็บเต็นท์นะคะเนี่ย
กลัวลมพัดกลัวลมจะเอาไป
เก็บเต็นท์นะคะกลัวลมพัดค่ะ
ลุงจะมาเก็บเต็นท์นะคะเพราะว่า
คนมาค่ะคนมาซ่อมคนที่รำให้นะคะ
ลมพัดนะคะ
แต่มันสิทับหัวอีหลี
แรงมาก
เพราะว่า
แล้ว
มันจะทับหัวจริง
กลัวมันทับ
ๆนะคะ
ทับก็ทับหัวลุงนั่นแหล้วลุงเป็นคนอยู่ใต้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะค่อย
ลุงอยู่นอกเด้อ
ก็ลุงพลมาซ่อมให้
เราอยู่บน
นี่ค่ะ นี่ก็คือลุงพลนะ
เราอยู่ข้างบน
เอาไม้
คะ
เราอยู่ข้างบนไม่ถูกเรา
เนี่ยนะคะมาเก็บ
เอาไม้ออก
หรอก
เอาไม้ออก
ลุงมาเก็บ
ยับออกได้เห่านะเฮ้ยถอยออก
แก้ตัวนั้นฝั่งนู้นน่ะ
กำลังจะรื้อ
ถอยออกนะคะกำลังจะรื้อเต็นท์นะคะ
เขียวน่ะ
เพราะว่า
เขียวนี่แก้
กลัวลมพัดค่ะ
กลัวลมพัดลมแรง
ลุงพลก็ช่วยมาเก็บเต็นท์นะคะ
แก้ชุดเขียว
เอาเกลือเขียวให้ลุงหน่อย
โอ้ของค่อยลุงพลเอ้ย
ใครเนาะ
จ้าของค่อยของค่อยไว้ตรงนั้นแหละลุงเออข้าวต้มค่อย
ขออนุญาตลุงพลนะคะ
จ้า จ้าไว้ตรงนั้นแหละ
ใส่เสื้อสีเขียวหมายถึงอารมณ์เย็นนะคะ
จ้า
ใส่เสื้อเขียวสดชื่นนะคะ
แก้วแล้ว ไม้น่ะเออ
ร่มเย็นเหมือน
สีเขียวนะใส่สีเขียวนะเหนียวซับ
ต้นไม้เนาะค่ะเนาะ
ลุงแก้ตีนมันออกแล้วก็โจมไปลื้อตรงนู้นก็ได้ลุง
นี่ค่ะ ลุงพลก็อารมณ์ดีมากเลยนะคะ FC ได้เห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ
อ้าวอ้าว
ใครเอาขาลงช่วยหน่อย
มาสิ
ไปแม่ไปแม่
ใครที่แข็งแรงผู้ชายมาเอาขาลงช่วยลุงหน่อย
ไม่เอื้อมเจ้านะคะน่ะ
ผู้ชาย
นี่ค่ะ
ขอแรงผู้ชาย
FC ได้เห็นแล้วก็ดีใจเนาะค่ะเนาะว่าลุงพลก็ยัง
แมงตับเต่า มาช่วยลุงหน่อย
สบายอกสบายใจอยู่ด้วยค่ะเด้อ
คนทำงานนะคะเก็บเต็นท์นะคะ
เก็บเต็นท์ค่ะ
เก็บเต็นท์ค่ะช่วยกันเก็บเต็นท์นะคะ
พัดจนขาดหมดแล้ว
มันลมพัดเนาะ
ช่วยกันนะคะ
มันก็เลยขาด
ลมมันแรง
มีนกกกอกนะคะมาช่วยลุงนะคะ
เนาะ ค่ะ
ฝากดันช่องนกกกอกเลยนะคะนี่ค่ะ
ช่วยกันเก็บเต็นท์ด้วยค่ะเด้อ FC ค่ะ
แมงเต่าทอง นะคะนี่ก็พี่แว่น
เก็บเต็นท์เก็บเต็นท์
นี่ก็คุณแว่นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ
เพลงไพเราะให้ฟังนะคะสำหรับคลิปนี้สาวปานก็ขอลงคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากติดตามสาวปานกกอก
นี่ค่ะ มีเยอะย่าคำใสด้วยค่ะ นี่ก็มาลำเมื่อกี้นี้ ย่าหนิงอีกด้วยนะคะนี่
ค่ะสวัสดีค่ะย่าหนิงก็ยังรำอยู่
แล้วก็มีน้องปานด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีนะคะฝากช่องหน่อยนะคะ
พวกเราพร้อมเพรียงกันค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เมียผู้ใหญ่
ขอบคุณมากๆนะคะ
พวกเราก็พร้อมเพรียงกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ให้ชาวบ้านกกอกมาลำ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปแล้ว
นี่ค่ะ เก็บเต็นท์นะคะ
ไอ อากาศเย็น
ขวัญใจคนจนเรา
อากาศเย็น
ที่เราขยับขยับมันก็นี่มั้ง
เจ้าแม่ส
มันก็มากมันก็มาก
ค่ะช่วยกันเก็บเต็นท์นะคะ
อ่า โอ้
รวมพลังเนาะค่ะเนาะ
รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวกันเนาะ
รวมพลังมันก็เสร็จเร็วด้วยค่ะ เก็บอะไรก็เนาะ
เก็บง่ายอยู่เนาะ
จ้าเก็บง่าย โล่งไปเลยเนาะคราวนี้เนาะ
จ้า เรียบร้อย
โอเคเรียบร้อย
ร่วมแรงร่วมใจเนาะ
เลยลืมถ่ายคลิปเลย
โอ้
ได้คลิ
เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
ปไปฝาก FC ด้วยเนาะ
โอ้ยลุงไม่ออกแต่นาน
ถ่ายให้เมื่อกี้ออนไลน์เลยเดี๋ยวพี่ส่งให้ไหม
เออ
อ๋อผมถึงครับ
นี่ ดูแฟนหูแฟนตากว่าเดิม
นี่นะคะ
สว่างโล่งไปเลยเนาะ
ภาพบรรยากาศลุงพลมาเก็บเต็นท์เด้อค่ะเด้อ
ดี
เต็นท์มันพอดีมันกลัวลมจะพัดไปนะฮะ
อ๋อโอเค ก็เดี๋ยว
ค่ะเพราะว่าเต็นท์มัน
มันเต็นท์มันไม่ค่อยจะแข็งแรงเนาะพี่น้อง
ขาดแล้วค่ะ
ที่เก็บ
เพราะว่าลมพัดเนาะค่ะ ก็เลยต้องเก็บนะคะ เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
จ้าจ้างั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
มีแต่ว่า
ขอบคุณค่ะ FC สวัสดีค่ะ
มีของแมกกาบี้แต่ไม่แน่ใจว่า ผมจำไม่ได้มันอยู่ในเครื่อง
เนี่ยอาชีก็เก็บนะคะ
แม่แมงกะบี้มาเอาระบบแมงกะบี้กระเบอร์มาเอาเลยบอก
นี่ค่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ
อยากแล้ว
กล้องอันนั้นน่ะกล้อง
นี่นะคะแม่โสระพีตรงนี้เด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวเราไปไว้นั่นแหละแม่ก็ไม่เยอะ
ตอนนี้ลุงกำลังเก็บของอยู่เนาะ
ขากล้องค่อยไปใช้
ไลฟ์สดอยู่
ก็เลยเมื่อกี้เห็นทำงานไว้ถ่ายให้
นี่
เพราะว่ามันจะได้ไง
ขอบคุณมากๆเลย บรรยากาศ
ตอนทำงาน
อ่า
โอ้ยน้ำแดงเรายังไม่เอาเนาะ
แฟนของผู้ใหญ่นิ่มน่ารักมากนะครับ
ค่ะ
<laughs> วันนี้แต่งตัวสวยงามเลยมาลำผู้ไทย
นี่ค่ะ อันนี้ก็
นิดเดียวก็ยังดี
พระพรหมสีหน้านะคะ อันนี้ แล้วก็ องค์พระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้นะคะ บรรยากาศรอบๆเลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆบริเวณนะคะ ลมแรงนะคะ วันนี้ลมแรงมากเนาะ นี่ค่ะ เพื่อนๆก็เยอะค่ะ เต็มลานเลยนะคะ นี่เยอะแยะเลยมากมายหลายคนนะคะ ขอขอบพระคุณ FC นะคะ ที่กดไลค์กดติดตามนะคะ ช่องผู้ใหญ่นิ่มกกอก แล้วก็ที่กรุณาสั่งกับข้าวอาหารให้เจ้านิกกี้นะคะ แล้วก็สั่งให้ใส่บาตรนะคะ แล้วก็มอบให้ยายอุ่นใส่บาตรด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะเนาะ นี่ค่ะ รู้สึกอบอุ่นนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย
โอ้ยเอาก็มู่แล้ว เมื่อหลัง
เอาใหม่ดีกว่า
บางทีเขาบอกว่า
เดี๋ยว
โน่นเดี๋ยว
พี่ก็
นี่ค่ะลุงพล
หลายเด้อ
ใหม่ตรงนี้
เยอะเด้อ
ก็เก็บความเรียบร้อยนะคะ มาดู
887
ยาอาชิ
3395
บุญมาแล้วเอาใจวัดโลด
ฮะ
ตอนนี้ไม่มีไลน์ใครเลย
คะ
เดี๋ยวส่งให้อาจจะลบนะ
ไม่เข้าใจโอ้
นี่ค่ะยาอาชิก็เก็บนะคะ เก็บความเรียบร้อยนะคะ
แต่ก่อนนะค่อยนะไปขายของน่ะ
น้อยๆ ไม่กี่วินาทีแต่ก็
ค่อยโอ้ย2 ทุ่มอยู่สกลเด้อค่อยขี่รถโมไซค์น่ะ
ไม่กี่วินาที
นี่ค่ะลุงพลก็มาดูความเรียบร้อยที่ลานแม่ย่าโสระพีนะคะ
เหลือคนเดียว
เมื่อกี้ผมไปอยู่ในท้องนาตั้งนาน
แกก็มาดูแลความสะอาดเนาะค่ะเนาะ
ผมเพิ่งไลฟ์ตอนที่เขาร้องเพลง
มาปัดกวาดใบตองนะคะคุณลุงพลก็
ร้องเพลงก็เลยเมื่อกี้
เธอก็อยู่ที่เลิกแบบ
ขยันมากเลยนะคะ
ไลฟ์แล้วก็เลยเห็นกิจกรรม ร้องเพลงพอดีลุงเอามา
นี่ค่ะ สวยงามมากเลย
รื้อร่มนี่ออก
เออมันไม่ขึ้น
0908873395
เออ add แล้วมันไม่ขึ้น
อาจจะยังไม่เคยโทร หรือว่า
ไม่มันไม่มีเบอร์ใครเลย
ค่ะ ขอบคุณนะคะนี่ค่ะลุงพลก็มาดูแลนะคะความสะอาดมาดู ว่าเรียบร้อยไหม
เป็นโทรศัพท์ผม
ค่ะ
ผมไปอยู่ในท้องทุ่งนาก็เลย
โอ้แจ้งแล้วเนาะคราวนี้เนาะ
ID ไม่มีใช่ไหม
นี่ค่ะลุงพลมาดูความเรียบร้อยนะคะมาเช็คดูบริเวณ
ไม่มีมีแต่เป็นเบอร์มือถือนั่นแหละครับเป็น ID แต่
งั้นก็รอจากเขาแล้วกันเนาะ
โอเคครับครับครับขอบคุณ
ลานแม่โสระพีแล้วก็พระพรหมศรีนาแล้วก็พระพุทธชินราชนะคะ
add แล้วมันไม่ขึ้น
ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ไปแล้วนะ